เมียดกูจะเมียดเนี่ย
เฮ้ยไอ้ฟุกเรามาสร้างกับดักกบเลยตรงนี้เนี่ย
นี่มันแชมเบอร์ไม่ใช่เหรอ
คลายไง
นี่หน้าตาแชมเบอร์เนี่ย
เนี่ย is you want to play let's play นะเฮ้ยแต่แชมเบอร์ยังเหลี่ยมเลย
ไอ้นี่มันบอกมันเป็นเขมรอ่ะ
สติวเบล
เฮ้ยเล่นกับฉันหน่อยฉันไม่มีเพื่อนเล่น
มันบอกมันเป็นเขมร
ไหนวะ
ไอเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยเห็นปะ
ทำไมมันพิมพ์เหมือนไอ้นี่เลยวะมันพิมพ์เหมือนแบบฝรั่งแบบไอ้นี่เลย
มันแปลภาษาให้หรือเปล่าเฮ้ยโอ้กูพิมพ์ไม่โง่มาได้อะ
เฮ้ยเราไม่ควรเปิดสื่ออย่างนี้
ไหนใครเขมรใครบอกใครเป็นเขมร
มันชื่ออะไรอะ
นี่ไงที่มันเดินตาไอเซฟเนี่ย
เซฟไอเซฟไอเซฟเนี่ย เดินตามฟุกอยู่เนี่ยเฮ้ยคนเขมรมาคนเขมรมาเอาแล้วอย่ามาคุยกับกู <laughs> เฮ้ยเราควรจะสร้างสังคมที่น่าอยู่ใน Roblox สิวะ
แล้วมึงอยากสร้างกับเขมรไง
เฮ้ยมันด่ามึงเลยดูดิมาเข้าเซิร์ฟกันดีกว่า ไอ้ฟุกอยู่ไหนอะ ไป
ผมไม่กินอะไร
อันไหนอ่ะ
เฮ้ยมีคนจะตามมาเอ้ย มานี่มานี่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 
อยู่ไหนวะ เฮ้ยใคร
เมื่อไหร่มึงจะเลิกแต่งตัวงี้วะ
ออกเดี๋ยวกูจะทำให้มึงโดนแบนเสื้อใช่ปะ
ไม่มันไม่เห็น ไอ้เหี้ยคำว่าเพื่อนมันบังหน้าอยู่
ไอ้
<laughs> นี่ไงตั้งค่าแล้วก็นั่นไงไอ้ข้างล่าง
ไอ้ควาย
frame rate อะ
ไม่ไม่เหรอ
ใช่ทำไมต้องทำเสียงกันวะ
ไอ้ควายมึงคนเรื่องไม่ซ้ำ
อุ้ย แต่กูยังไม่พูดเลยนะ
เดี๋ยวมึงก็ทำ
เฮียงูนี่ใครเนี่ยแต่งตัวโคตร
โอ้
ปู่เลย
โอ้โห
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยพูดจางี้
ไปเข้าเลยมะ
เข้ายังอ่ะ
ไป เราต้องสร้างกี่คน
เข้าไง
เหม็นเข้า
วะห้าเลยไหมอ่ะห้าไปเลยไป
เหม็นเข้าเลยกดไงอ่ะ
ไอ้ขนาดเบคอนยังตูดใหญ่อะมึงเห็นปะ
ไม่ผม
เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยเข้ายังไงไม่เห็นมีเข้าเลย
ไม่เข้าอะไรฟุกเขาเข้ากันหมดแล้วโอ้
เฮ้ยไม่เห็นมีเข้าเลยเพื่อน
โอ
ย
ออก้มา
ย
อะไรของ
ผมมานี่
โอ้
มึงเนี่ยโอ้
ไม่เห็นมี
ผมมานี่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 ทั้งสอง
ย
ไม่เห็นมีปุ่มอะไรเข้าเลยเพื่อน
ทั้งสอง
มันเดินชน
ไม่มันแค่เดิน
เอออะไรของมึง
เดินชนแล้วเอ้าเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันมีคนเดินตามมันมาเต็มเลยเฮ้ย
เนี่ย
มันอยากให้มึงไปด้วยเนี่ยมันอยากให้มึงแบกไง
อยาก เขาบอกอยากเล่นด้วยเขาบอก
เฮ้ยมึง
อ่ะกูเข้ามาแล้วโอเค
อยากเล่นด้วย
ไอเจมเป็นอะไรเป็นอะไรกับตัวสี่เหลี่ยมวะ
เฮ้ย
กูไม่เล่นนะลาก่อน
เนี่ย Roblox นะ
ปิดไมค์ละ
เล่น8v2 อ่ะ
โอ้ มันบอกให้กูไปเล่น Minecraft ก็ได้นะ
โอ้ยจบแล้ว
แค่ไปแค่อย่างเงี้ย
จบแล้วมีคนมีอาวุธ OP กะว่าจะให้พี่ฟุกมาโชว์ศักยภาพตัวรอดซะหน่อย
โอ้
อ๋อ
โอ้ยมันตัดนานจังอะแล้วเก็บไงอะเพื่อน
ไมค์ครับไง กูจะรู้ในโทรศัพท์ไหมล่ะ
แล้ว ไมครับตัดทีเดียวไมครับตัดง่ายกว่าใช่ป่ะผม
แปลว่าวันนี้ก็ต้องสัก
อยากมีอะไรอ่ะ
500 day อ่ะวันนี้500
อยากมีอะไรอ่ะ
day อ่ะ
ฮะ ฮะมึงอยู่ถึงเหรอ
ไอเพื่อนมึงไม่แกมันยังไม่รู้วิธีกล้าของเลย
มึงอยู่ถึงเหรอ500 วัน
มันไม่ยากหรอกใช่ไหมฟุก
มันไม่ยากหรอกแต่มันอัดตี100 วันก็1 ชั่วโมง
เฮ้ยเจทำไมเรา
คร่าวๆ ว่านานกว่านี้นะ
เล่นชั่วโมงหนึ่งครั้งนั้นเราเพิ่ง14 วันเองวะ
ไม่ก็
เรามันโง่
ช่วยกูหน่อยดิ
ทำไม
กดอะไรอ่ะ
ตรงไหนบอก
วะไอ้ฟุกอยู่ไหนอะไอ้ฟุกโดนหมาไล่อยู
ช่วยกูหน่อย่ดิ ช่วยกูหน่อยดิ ตายกูตายจริงกูตายจริง
เฮ้ยฟุก
ไหน
ฟุกไม่จะตายแล้วเลือดเจนได้ฟุก
อยู่ไหน ไม่เห็นอะ
โอ้ไม่โคตร500 วันเหรอวะ
ไม่ต้องกลัวเฮ้ยกลางคืนกำลังจะมาละเออไอ้พวกผีไอ้พว
คนหาเออคนหาเลยยังไม่กลางคืนยังไม่มาเลยบ่นจะตายกันแล้ว
กผีตาโบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาอะไรกูอะ
กินยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะ
Roblox มือถือปะ
อ่ะ
มีปุ่มโอ้ยเยอะแยะเลย
อุ้ย เฮ้ยฟุกเข้ามาฟุกเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก เข้ามา
อันนี้แบบถ้ากวางไม่มาจะเล่นในข้างนอกอยู่ปะ
ย่างไงอ่ะต้องย่างก่อน
อะไรเล่นได้
แต่ว่ามัน
วันเนี้ย
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เพราะว่ามันแบบไปได้แค่คืนที่กวางไม่มาปะ
นะ มันต้องเกิดแบบว่าไม่รู้อะ
แล้วถ้า แล้วถ้ากวางมาคือมันจะวิ่งใส่เราเลยเหรอ
มันจะมีบอกด้วยนี่กวางหน้าวันอ่ะอีเวนต์อ่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยน่ามาแล้วเนี่ยยืนมองอยู่เนี่ย
และ มึงทำตัวเหมือนมึงไม่เคยเล่นเลยอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ก็ไม่เคยออกอะ
อัดคลิป part หนึ่งไม่ใช่เหรอ
กูไม่เคยออกไปอะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่เห็นมันจะไล่เลย ไอ้ฟุก
น่าจะ
แล้วมึงบอกเล่นเป็นชั่วโมงมึงไม่เคยออกไปอะนะ
ใช่อยู่กับไอเจอะ
มันไม่ได้จริงเหรอ
ควาย ไอ้ควายมันไม่ไล่
อ้าวแล้วมันมีเพื่อ
มั้งไปลองดิ มันต้องเกิดแบบในคลิปมึงก่อนหรือเปล่ามันต้องเกิดก่อนไง
ไอ้
อ๋อ
cutscene อะ
อ๋อต้องรอมันแดกคนก่อนใช่ไหมเออแล้วไอ้ชาวพเนจรมันมายังวะ แลกขาไก่มาหน่อยเฮ้ยไม่ขาไก่ขากระต่ายมีใครมีปะเอามาหน่อยดิ เฮ้ยช้าแล้วไวจังคุณฟุกชอบเนี่ย คุณฟุกไม่ชอบเหรอ เออ
ก็ไปดูเนี่ยมาซิมาเขาบอกให้เติมไฟก่อนเลยเออ
ทำไมอะเล่นมั่วตลอดอะเกมน่ะ
เพราะอะไรขอเหตุผล
ก็ครับฝนตกแล้วมันลดเร็วไฟมั้ง
โอ้
ใช่เหรอ
อืม
พ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้ว
เฮ้ยใครมีขาไก่เอ้ยขากระต่าย
นี่ไง ขาไก่อะไรวะ
ขนมขาไก่อ่ะ
เออ ไก่อะไรวะ
ซื้อมาแย่งแดกอ่ะ
เดี๋ยวเอ้ยเก็บไม่หมด
คืออะไร
ต้องหาขากระต่ายก่อนอะตีนกระต่ายกูไม่มีอะกูมีแต่หนัง
มึง เอ้ยมึงไม่ทำการบ้างอ่ะปุ๊กมึงรู้มันจะเล่นอะไรกันอ่ะ
หนังหมา เออเหี้ย
ไม่ก็เล่น
ไม่รู้เออ
จะเล่นแต่ RV เหรอ
เล่นแบบไม่รู้สนุกกว่า
เออจริง
ใช่ไหมเพื่อน
เออ
<laughs>
กูกำลังหาขาแกะอยู่เอ้ยขาไก่เอ้ย
มึงอะดูมาไอเจ
เหี้ยเอ้ย
สนุกอะไร
เอ้ยเนี่ยได้ละ
ก็ช่องเขาดังมันก็ต้องดู
อ๋อใช่ทำไม
ทำไมวะ
อ๋อ ลืมเออ
เฮ้ย หนังหมากูหาย
อ๋อเออใช่
เฮ้ย
ถ้ามันแย่งอะไรกันอ่ะ
สไปร์อะเออ
เฮ้ยห
เอ้ยไอ้ตกน้ำอ่ะสุ
นังหมากูหายใครมันมาตุ้ยหนังหมากูวะ
<laughs> มึงก็ไปดูโฟร์ฟันดิ
เฮ้ยมีมานั่งด้วยเหรอ
ไม่ก็โต๊ะคราฟไง
อ๋อ มา มานั่งหัตถกรรม
เนี่ย รอรอภาษาไทยอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยหมากัดแรงมาก เฮ้ยเชี่ยหมามันกระโดด
มึงไม่เคยโดนหมากัดเหรอชีวิตจริง
เฮ้ยช่วยด้วยมีหมาอันฟ้าด้วย
เอ้ยหมาอัลฟาคืออะไรวะหมาซิกมาเหรอ
เฮ้ยขอนี้ได้ป่ะขอหนัง
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
กูไม่เคยโดนนะ
หมาอัลฟาคืออะไรวะ
หมามีปลอกคอไงหมาอัลฟา
ใช่เหรอ
เออ
มันนั่งเหล่าคะนั่งเหล่าคางทั้งวันอะ
แล้วหมาซิกมามีปะแล้วมีหมาซิกมาปะ
<laughs> มันเสื้อไอ้ฟุกไง
เอาหอกก่อนแล้วกันพกติดตัวไว้หน่อย <laughs> หอกที่เอาไปฟาดไอ้ที่กูชอบมากเลย อันต่อไปเนี่ยมันบอกว่ามันต้องการผิวของหมาป่าอัลฟาต่อไปเนี่ย
ใช่หรอหมาอัลฟาเหรอ
เออ
แต่กี้มันก็ดรอปถังธรรมดาไม่ใช่หรอไม่ใช่หมาอัลฟาเหรอเพื่อน
อ่ะ แล้วหมาอัลฟามันต้องอันไหนวะ
มันบอกแล้วมันเป็นหมาซิกมา
อ๋อ
ใส่ปลอกคออ่ะ
เฮ้ยเลยฟุกอยู่ไหนอะทำไมฟุกเงียบจัง
หมาอัลฟามันต้องมีกล้ามเปล่าแบบลิ้นเร็วไงลิ้น
กำลัง
ฟุกมันมานะฟุก
เร็วอะเพื่อน
อุ้ย
ไอ้เจมีหนังวะเนี่ย
ฟุกมันมานะฟุก
แล้วทำหอกยังไงอะ
ก็ลองดิ สักแค่แรกได้ยินไงพวก
เฮ้ยพ
พวกโรมันไม่
อคนเยอะก็ไอ้นี่ว่ะ
ถ้าเป็นค้านพวกค้านโรมันมันก็ทำหอกไป
เหี้ย
คานลงมา
เหมือนกันก็เป็นสปาร์ต้ามันจะเอาหู
คานลงมา
เฮ้ยอาหารไม่พอเนี่ยเอ้ยมีปืนด้วยเหรอ
ปาตัน
โอ้แจ๋วเลย
เจ้าถนัดอะไรอะ
จบ <laughs> เป็นชั่นตีเหล็ก
เฮ้ยไม่ช่วยเด็กแล้วเหรอเร็วจังวะ
กูบอกแล้วมึงเอาเบคอนเข้ามามันจะโชว์ภูมิมันมีเรื่องไง
จะเห็นไหมเพื่อนเนี่ยข้านำทหารมามากกว่าเจ้าอะ
แม่งหาเด็กเจอแล้วเนี่ยเจเราถึงที่เราเล่นกันแล้วเว้ย
พอ
<laughs>
ใช่เหรอนี่มึงเล่นไปชั่วโมงมึงเล่นได้แค่เนี้ยนะ
เออโดนคนป่ากระทืบตาย
โอ้ย
ไม่รู้ว่าต้องเติมแคมไฟ
มึง
เออ
ลองไปอ่านเม้นต์ในคลิปมึงนะมันอาจจะมีแบบเด็กมาสอนมึงเล่นก็ได้ มึงเล่นได้แค่นี้จริงๆอ่ะ
ยี่กูไม่รู้ไงว่าเอออะไรนะ แบบเอ้ยทำไมกวางมันเดินเข้ามา
เฮ้ยอันนี้บักวะเนี่ย มันไม่กลัวไฟเลยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้ล่ะจะเป็น part จบแล้วก็ได้นะเจแบบช่วยเด็ก4คนสำเร็จ
แพ้
ใช่เหรอเป้าหมายมีแค่นั้นชื่อเกมชื่ออะไรนะ
99วัน
เออ
พวกขัน
มันมาเอ้ยเนี่ยได้ Band-Aid มาได้
ไม่เห็น
Band-Aid มาอันนึง
drop ปืนให้อ่ะ
เฮ้ยเค โร
รูด
ส่วนโลกมันสู้กับเลย
ได้เหรียญโง่ๆด้วย เฮ้ยมันมีน้ำวนอะไรด้วยอ่ะ คาถาอะไรวะเนี่ย
ไปได้
ปลา
เฮ้ยกูโดนกบ
เออไปเอาเดอะดีฟอะ
เฮ้ยกูโดนกบยักษ์ไล่
กบละยักษ์เหรอ
ก็
ไอ้กบม่วงอ่ะ
ตีมันดี
กูไม่ไหว
ตีมันดี
มันแรงมากกูสู้มันไม่ได้แล้วมันมีน้ำวนอ่ะถ้ากูกระโดดลงไปนี่กูจะเจออะไรปะ
ก็ลองดิ
เจ็บพ่อมึง
โอ้ ได้แหละ ได้เห็ดอ้าวเฮ้ยอ๋อนี่ฟ็อกนี่หว่า เออเก็บมา เฮ้ยกุญแจกบเอาไปทำอะไรได้วะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยมันบอกว่าห้ามลง
เออเนี่ยกูเลยบอกไงว่ามันคืออะไร
มันบอกว่าห้ามว่ายน้ำ บอกว่าห้ามว่ายน้ำ
โอเค
ลงไปดิ
กูอยากรู้เหมือนกันอ่ะ
ลงไปมีแหละ ลงไปมีแหละ
อ๋อมันเหมือนต้องฟาร์มกบมาเปิด
เฮ้ย เออนี่ไงเรากุญแจเพียบเลยนี่เออแต่
อ๋อ เพียบเหรอพูดใหม่ดิ
อยู่ไหนอะ
เพียบเหรอ
อ่ะเปิด แล้วหนึ่ง
มันต้องแบบมันต้องฟาร์มหลายวันนะ
กบโคตรน้อยเลยใช่
แล้วเมื่อกี้บอกเพียบ
เออเพียบเหรอเพียบเหรอ
มีอยู่3อันเองนี่หว่า
กูเห็น drop อยู่แค่เนี้ย
ไอ้เหี้ย
เพียบเหรอ
กูกำลังจะเป็นลมเฮ้ยคุณฟูทำไมคุณฟูไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
มันเรียนรู้อยู่มันกำลังแบบ
ฮะ
enjoy เหมือนตอนเล่น Minecraft
โดนปัดไปเล่น
ใช่ไหม
Free Fire แล้ว
เออกูไม่คุยแล้วนะกูเล่นมีไฟ
โอ้โห
เกมมันโลกมีเป็นล้านเกม
โอ้โห
มึงจะตัดออกอ่ะ
อันนี้ออกอากาศได้ปะ
โอ้
กูถามเลย
เฮียแต่เด็กด่าแล้วเว้ย
มึงแปะเฟซมึงแปะเฟซกูใต้คลิปเลย
เฮ้ยแล้วไอ้ก้อนเหลืองๆไอ้ก้อนเหลืองๆนั่น
แล้วมัน
เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
กุญแจเต็มพื้นเลยเก็บ
ไม่ไอ้ก้อนเหลืองๆนั่นคืออะไรอ่ะ
แล้วมันเอาหอกโกงเอาหอกมาจากไหน
ว่าเหลืองๆคืออะไรสว่างเหรอ
เออ
ห้อยแบบเพื่อนไอ้เหี้ยแบบมึงไม่มี common sense เลยเหรอ
หิ่งห้อยมันจับตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้เหรอ
โอ้ยมึงดูภาพเกมนี้มึงให้มันสมจริงเหรอไอ้เหี้ย
มึงดูใครเขาเอาหอกครับฟาดกันวะ
ต้นไม้โคตรสี่เหลี่ยมเลย
ใคร
เหี้ย
ใครหอกมาฟาดกันวะยังเป็นตัวนิดเหรอเมียดกูในเมียดเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ยไอ้ฟุกแล้วมาสร้างกับดักกบเลยตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยฟู
กระต่าย
อะไรของมึง
อะไรเนี่ย
กระดักกบกระดักกบคืออะไรใครเขาดักกบกัน
เนี่ย ก็ไม่เขียนกับดักกบ
ทำไร
กระต่าย
อ่ะ
ไม่รู้
กระต่าย
ทำอะไร
มันเขียนกับดักกบจริง
ไอ้มันกระต่ายกระต่ายนะกระ
กับดักกวะ
กบก็ลงไปในน้ำดิ
บล็อกแทบเหรอ
เนี่ยมันเขียนเนี่ย
เออดักกบ
แปลไทยมันเขียนกับดักกบอ่ะ
มึงคิดว่ามึงเป็นนี่เหรอโจโฉอ่ะมึงจะดักกบทำไม หาโกหาเขียดอะ
บ้า
เฮ้ย
เอาเขา
ไม่แล้ว
นี่ผมก็อยู่กับเพื่อนของผมนะ
มันสร้างหอกไงอ่ะเพื่อนไม่เห็นมีอะไรให้หอก
มันต้อง
ไม่
ให้หา
แลก
ได้มันต้องไปเปิดกล่อง
ไปหาโรมัน
มึงต้องไปแลกกับไอ้นี่เออไอ้พ่อค้า
ก็ไปหาโรมัน
เออมึงต้องไปสปา
พเนจรน่ะ เฮ้ยนกฮูกมาแล้ว
ไปหาสปาร์ตัน
ก็ดี
เหรอ
ดู ดูคำตอบพวกมึงดิ
โลกโรมันมันไม่สร้างของ
เฮ้ยดูดิ
ดูคำตอบอะไรกูก็บอกอยู่ให้ไปหาในกล่องกูพูดอะไรผิดวะ
เออไอ้นี่มัน มีเสื้อผ้าเนี่ยมึงดูดิเฮีย
หาอะไรนะ
หาในกล่อง เดินดิเดินสำรวจดิ
ช้าแล้วไป
อ๋อหาของเพื่อน เดี๋ยวมันต้องสร้างไง
เออมันไม่มีหรอหรือมันไม่มีเพื่อน
เฮียเราจะไม่รู้เฮียเลยว่าถ้าไอ้เฮียนั่นอยู่อ่ะไอ้คนตีอ่ะปกติเลย
ไม่อ่ะมันเก่งเหรอ
ที่มันช่วยเด็กวะเดี๋ยวมันจะไม่ช่วยคนสองต่ออ่ะ
เนี่ยมันช่วยเด็กเหรอ
ใช่
ไม่ช่วยเด็กหนึ่งคนแล้วเนี่ย
แล้วไหนมึงบอกดูซีบิงมาว่าช่วยเด็กมันไฟมันจะช้า
ก็มึงก็บ่อยนั่นดิเฮียใส่ชุดก่อนหนัง
ก็เขาถามหาแล้ว
ใส่ชุดก่อนหนังมาแล้วน่ะ
เดี๋ยวพิมพ์ให้ ที่แคมป์คุณ
นี่ไอ้ฟุกรู้ป่ะถ้ามึงกินผลอันนี้เข้าไปมึงจะมีพลังของผลยางยืดนะเว้ย
มาจากยืดอ่ะ
ไอ้ผลม่วงๆเนี่ย
แต่พอแบบผ่านไปสัก20 ปีมึงอยากแข่ก็บอกว่าเป็นเทพเจ้ายาง
เออมึงลองกินดูดิมันมีบัฟจริง
มึงว่า
นี่ผลยางยืดสีม่วงๆอ่ะ
ทัวร์ลงนะ
มึงว่ากูกี่ขวบวะ
ทัวร์ลงนะ
อะไรนะ
ก็มาดิ ก็มาดิกูด่ากลับหมดอะแต่ถ้ามึงเจ็บเพราะเรากูด่าแปลว่ามึงไม่เคยโดนต่อยปากไม่เจอลุงที
เฮ้ยมันกด drop ของยังไงวะ
เราต้องไปเจอลุงพีป่ะ
ส่งของจากกระเป๋ากด F ป่ะ
ไม่มันบอกกด backspace คืออะไรวะ
ไม่
backspace
ก็ปุ่มลบไง
backspace คือปุ่มเออ
อ๋อ
กวาง
<laughs> จบแล้วไอ้เด็กห้องคอม
ตาย
กู <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็นแต่ปุ่มลูกศรเนี่ยกูไม่รู้จัก
<laughs> เด็กห้องคอม
มึงโอ้ Blender ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ได้ใช้หรอ
มึงดูด้วยมึงดูด้วยฟุก
เนี่ยนะ Unity เขาไม่มีเหรอวะ backspace
เฮ้ยฟุกแล้วคือมึงซุ่มเงียบเหรอไอ้ฟุกจัดการมัน
เอ้ยไอหนึ่งแบกมันตายแล้วเนี่ย
ฟุกมึงจะยืนให้มันตีทำไมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรมึงใส่ชุดก่อนหนัง
ไอหนึ่งแบกมันตายแล้ว
Baba Booey.
แล้วเราไม่สร้างอะไรเลยเหรอ
เออไปกด กูสร้างไปแล้วอะแผนที่อะก็ไอ้ฟุกนี่ไงกับดักกบที่มึงเถียงกัน
<laughs> เอามาตั้งผมเหี้ยอะไรตรงนี้กูอยากรู้จริง
เอา
มันไม่ใช่ว่าเราต้องทำแคมป์ให้เต็มก่อนนะ สอนเลยอะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
บิงสอนให้เอาไฟอะ
เอาหัวนะเพื่อน
ๆเฮ้ย
แต่เดี๋ยวโดนอีกว่า
เหี้ยเออ
ทางคลิปแม่งไม่ได้ลงทางคลิปอะ
ๆ <laughs> สิ่งไม่ได้ต่อ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว จะมีไฟเดี๋ยวล้อมันพีดิ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไงคนมาเนจรแล้ว
เธอเล่นเป็นอะไรเหรอ โอ้ยเราเล่นเป็นอาชีพนี่นะอีวา
เอ้ย
แล้วสรุปหนังอัลฟามันคืออะไรอ่ะหมาอัลฟาเป็นไงมันมีกล้ามเหรอ
มันเขียนจริงเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ได้
มันบอกให้เอา
ตีกระต่ายกูหายกับหมูเฮา
ผิวของหมาป่าอัลฟามา
แล้วหมาอัลฟาเป็นยังไงกูถามมึงเนี่ยมึงเล่นมาเป็นชั่วโมงไม่เหรอ
นี่
กูก็อยากรู้ว่ะ
กูแลกขวาน กูแลกขวานที่ดีมาแล้วเพื่อน
ว่าตีกระต่ายว่าในค่ายมันหายไปแล้วอ่ะ
ไอ้ฟุกหรือเปล่า
กูแลก
มันมีคนขโมยเหรอ
ขวานที่ดีมาแล้ว
เนี่ยเพราะว่าหนังหมา
แลกเย็นขวานที่ดี
เฮ้ยแล้วไม่มีใคร
ป่าธรรมดามันให้ไม่ได้อะ
เราไม่ไปชุบไอ้พามเหรอเราไปชุบแล้ว
ก็ไม่มันหายไปไหนอ๋อมันมาแล้วตะกี้มันหายอ่ะมันเอาศพคนใส่ถุงไปเลยกูไปกดเอฟอีกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปชุบมันเอง
กูเจอแบบกูเจอรถม้าแล้วว่ะ
โง่ไงเหี้ยมันโง่มาตายคนเดียว
คืออะไรอ่ะ
สมเพศ
นี่ไง
ทำไมคน
เวทนาจริง
กูได้แล้วหนังอัลฟาเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันยืน AFK วะ
ชอบรถมา เพราะมันหลุดแล้ว หรือมันไม่อยากแบกแล้วโอ้โห
อ่ะมึงก็ตายไปงั้นก็ของมาให้กูซะ
เอา เฮ้ย เอาไม่ไปเผาเลยปะ
โอ้ยไม้เปียกทำไงอะไม้เปียก
ปล่อยมันอย่าเผาเปลือง
ไม่เปียกก็เป่าดิ
มันเผาไม่ได้เออต้องเป่าให้มันแห้งอ่ะไดร์เป่าผมอยู่ไหน
ไฟจะดับแล้วไฟจะดับแล้วเพื่อน
ใช่หรอไฟดับไฟดับแล้วมีอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วมันห้ามไฟดับไหมเหรอ
เราจะยอ
เหี้ยกู
มเสีย Band-Aid ไปชุบมันอีกสักทีไหม
ก็ไม่รู้ไงก็ถามเนี่ย
เพราะเมื่อกี้กูเสียไปแล้วนั่นหนึ่ง
ถาม
เฮลเนี่ยมันพิมพ์มาเนี่ย
ก็เมื่อกี้กู
ไม่เห็นใจมันหน่อยเหรอ
ชุบไปแล้ว
หยาบคาย
กูต้องมาเปลืองไอ้สัตว์เปลืองสองอันแม่งไปยืนให้หมาตีให้กูต่อยหน้าแม่งเลย
โอ้
เฮ้ย
น้องๆหนูๆนะฮะอย่าใช้ความรุนแรงนะฮะ
เองก็โหดเกิน เองก็ เองก็โหดเกิน
เออมันก็แค่แบบเพื่อนเล่นไม่เป็นหรือเปล่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบกหรอก
เหี้ย
โอ้โหเล่น
มึงอย่าทำ
แต่ดวงดี
ไม่เป็น แม่งมา
มึงอย่าทำพฤติกรรมเด็กฟรีไฟอย่างนี้ดิ
<laughs> มา เฮ้ย
เออเนี่ยอีกแล้วเจ
กูชอบ
ไม่มีใครปลุกเลยว่าป่วยขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นคนสวนให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เด็ก มีเด็กหนึ่งคนกับใครแสนห้าคน
เอ้ยมันเป็นดิมึงตากล้องไปสำรวจสิสัตว์
กูนี่ไม่ว่าจะเกมไหนกูก็เป็นในนี่อยู่แล้ว
ไปสำรวจสิ
คนสวน
กูรู้แล้วถ้าคลิปไม่ได้ออกมึงเล่นอย่างนี้ไงไอ้เหี้ย
ไม่จริง
แล้วกูจะย้าย
เฮ้ยอาหารไม่พอแล้ว
ไม่ค้ามันนะ
กูสามารถย้ายกับดักได้ป่าวะกูย้ายกับดักไงวะ
จ่ายไม่ได
ไม่ได้เว้ย
้ วางไปแล้วอ่ะเอาเนี่ยวางเอาวางได้วางได้
อ๋อ
มันเป็นอนุสรณ์สถานความโง่
มันเลื่อนได้ เลื่อนได้เลื่อนได้
เครื่องเตือนใจ
ลากมันลากของมาพวก
ทำอ๋อ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปวางก่อน
กูวิ่งไปหาของมึงดีกว่าของกูไม่ค่อยมีเลย
ทำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยกูเจอหมาอันฟ้าแล้วเฮ้ย
ผ้าคืออะไรสรุป
หมามีเขี้ยวไอ้เหี้ย
หมาทุกตัวก็มีเขี้ยวไปไอ้เหี้ย
ก็แบบ
หมามันตาแดงอ่ะมาช่วยกูหน่อย
อ๋อหมาตาแดงเหรอ
แม่งก็หมาเย็บเปียกเหรอ
เป็นหมาป่าเดียวดายเหรอ
วิ่งเร็วมาก กูไม่จะตาย
หมาเหี้ยไม่มีเขี้ยว
เดี๋ยวกูพามาแล้วกูมันจะเดินไปเปิดหีบซะหน่อยแม่งเอ้ย
ขนาดเจคอบกูยังมีเขี้ยวเลย อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มึงอะมึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยกำลังวิ่งไปที่แคมป์อยู่ที่น้ำวนละ เวียดได้หนังอันฟ้า
โชว์ความเท่น้องๆหนูๆดูหน่อย
เนี่ย เร็วเร็วไอ้ฟูมึงก็ตาย
คุณอ๋อ
<laughs> ดีมัน
พวกเราเที่ยวจากไหนวะ
โอ้ไม่ได้หนังด้วยโอ้
เออแย่ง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 ดิแย่ง
ย
โอ้โหแย่ง
ดิแย่งดิ
แย่ง <laughs> โอ้เล่นแบบเด็กประถม
เฮ้ยตรงนี้มีกรงหมาอะไรด้วยอ่ะ
ก็ลองเข้าไปอยู่
เฮ้ยแต่มีอาหารเพียบเลยนะ
เฮ้ยเป็นไร
เออเป็นไรอ่ะ
ก็ลองเข้าไปดิครับลองเข้าไปอยู่ดิแบบเจบอก
สอบที่ดี
เฮ้ยกูได้ Band-Aid อีกแล้วเฮียสมก็เป็นตำแหน่งหมอจริงๆกูอะ
เมื่อกี้มึงเป็นคนสอนอยู่เลย
เออเป็นไรกันแน่
<laughs>
เฮ้ยมึงมึงเขมรนะ
เฮ้ยกูแตกจริงเฮ้ย
โอ้หนึ่งที
เฮ้ย ผลไม้ด่วน
ผลไม้นะ
ช่วยด้วยครับไอ้สัส
สิงอ่ะ ผลไม้สิงอ่ะ
กูต้องแดกผลไม้ข้างทาง
โอ้แต่
อะไรเกม
เฮ้ยถ้าเรามาที่หิมะมันจะหนาวปะโอ้ยหนาวจริง
เกมมันก็สมจริงเหมือนกันด้วยว่ามันหนาวด้วยเหรอ
เออเฮ้ยแล้วนี่มันมีอะไรแลกหูฟังด้วยเหรอ
อะไรอะมาเกมมิ่งเหรอ
อ๋อเอ้ยมันมีให้แลกจริง
เอาไว้ตื้ดตื้ดตื้ดเหรอ
อะ
มัน <laughs> เออมันคือเหมือนแบบไอ้พวกอุปกรณ์กันหนาวอะแลกมา
อย่างเงี้ยจริง
ต้องการตีนกระต่าย2 อัน เฮ้ยปืนมันแรงปะ
อุ้ยฟู ตาย
ไอ้ฟ
ต้องกินก่อนุไปที่บ้าน
กโอ้ ยเหี้ยลำบากหมออีกไอ้สัตว์
เย้ลำบากหมอมึงจะเป็นอะไรกันแน่
เป็นหมอไง
อ๋อเป็นหมอเนาะโอเค
โอ้ยเขาบอกอยู่มันทนความหนาวไม่ได้
กูโดน กูไม่ได้โดนหนาว
เอ๊ะใช้
เฮ้ย
ตายกูโดนกัด
เฮ้ยช่วยด้วย
ชุบใช้ เป็นเดทเหมือนนี่เลยเดทเร็ว
มันคือตัวอะไรวะ
กูไม่รู้อยู่ดีก็วิ่งมาหากู กูไม่ได้โง่กูไม่ได้โง่ขนาดหนาวตายนะเว้ยเอาไป
ก็เร็วมั้ง โอ้โห
นะกูคิวให้แล้ว
กูโดนลุมกัด
เฮียกูต้องลำบากไอ้เฮียเออ
นี่มันฟุกเพราะคนฉลาดเนี่ยว่ะ
เออกูมันจะหนาวแล้วกูหนาวกูมันจะหนาวตายกูโหกูหนืดมาก
เอา
ไอ้ไอ้นี่มันติดตีบัฟ
ของสเต็กไงสเต็ก
สเต็ก
ขับตั้งแต่เข้าอยู่ในกรงอะ
สเต็ก สเต็ก
เอาเอาแล้วทำไมสเต็กกูโดนดูดเอา
โอ้ย ไม่เอาสเต็กใส่อะไรใส่เครื่องนี้หรอ มึงบ้าปะเนี่ย
มันดูดมันดูดกูไม่ได้ใส่
ไม่เอาสเต็กใส่ไอ้เครื่องทำเชื้อเพลิงอะ
มันใส่ใกล้มันดูดเปล่ามันเป็นเครื่อง ทำปุ๋ยชีวภาพอะ
เราสร้างอะไรได้มั่งเนี่ยโอ้โหเอ้ย
เราสร้างทุกอย่างอะที่เรา
ขอ
แล้ว
ต้องการอะ
ขออนุญาต
boost pad คืออะไรอะแบบอยู่ในฐานแล้ววิ่งออกจากฐานแล้วเร็วขึ้นหรอ มันคือเครื่องพุ่งแบบ Free Fire อะที่แบบ
โอ้ย
เล่น เล่น <laughs> เล่นสเก็ตแล้วยิงไปอะ
โอ้ย
จริงเหรอ
มึงบอกไอ้นั่นก็ได้ว่า
อุ้ยโอ้โห
ฟอร์ดนงฟอร์ดไหนก็ได้ป่ะมีป่ะวะ
แล้วหยุดได้เปล่า แล้วหยุดได้เปล่า
ไอ้
มีไฟล์เฉย
ในเอเปกอะเราวิ่งอะ
เออเอเปกก็ได้ป่ะ
ฟีฟ่ามีเหรอเครื่องวิ่งอะ
เฮ้ยทำไมกู <laughs> ไม่วิ่งวะ เฮ้ย
ฟีฟ่ามีเหรอ
วิ่งวิ่งไวจัด
ไม่รู้เคยเลย
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
อะไรอะไร
เฮ้ยกูได้ยินเสียงแล้วกูวิ่งแล้วไม่เอาดีกว่า
ฆ่าแม่งกันปะ
ยังอ่ะ ทำไมไม่มีใครอัพเลยอัพไฟกันหน่อย
เฮ้ยนี่มีต้นอะไรอ่ะ นี่ต้นอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีต้นกล้วยที่มันเป็นสีแดงด้วยเหรอ
กล้วยเฮียเลยพริก
<laughs>
<laughs> ตัดปะตัดลงวะอันเนี้ยตัดลงวะ กล้วยสีแดงอะ
<laughs>
หมดคำจะพูด
<laughs> เอ้ยเจเอ้ยเจกินกล้วยสีแดงวะ
เอ้ยป้าครับป้าครับมีกล้วยรสเผ็ดขายไหมครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันก็เขียนอยู่ว่าชิลลี่เนี่ยพิมพ์ สอนเหรอ
เฮ้ยได้ปืนไรเฟิลมา
แม่สอน
เอานะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยได้ถ่านมาด้วย
เฮ้ยกูเจอขวานแข็งแกร่ง
มาแข็งแกร่ง
อะไร มาเก่งๆแน่
ไหนตัดไม้ดิฟุกผ่านแข็งแกร่งตัดต้นใหญ่เลยปะ
กูได้ปืนไรเฟิลมาแล้วเพื่อน
ผ่านเล็กตัดต้นใหญ่ไม่ได้อะ
เอ้ยไหนอะซิกอัลฟาอยู่ไหนอะอัลฟาวูฟอยู่ไหน
ตัดต้นไม้มันตัดต้นใหญ่ดิมันตัดได้ปะ
ไหนอัลฟาวูฟอะ
ตัดได้ป่ะ ขอกินก่อนขอกินก่อน
นี่เหรอที่มึงตายกันไหน14เนี่ยนะดี14เนี่ยนะ
ใช่
โอ้ยคนดูได้เลยนะ
เฮ้ยอ่ะทำไมมันยืนตายวะ
ขาว มันโดนยิงมันโดนยิง เฮ้ย โอ้
เฮ้ยตรงนี้มีเนื้อตรงนี้ต้องมีเนื้อเนื้อเต็มเนื้อ
หิวอ่ะ
โห
เต็มแต่กูก็หิวเหมือนกันอะ
มึงเอาเนื้อออกจากกระเป๋าก็ไปกดแคมป์ไฟเดี๋ยววะ
อ๋อเพื่อนมันทำหม้อนี่เอาเนื้อมาใส่ที่หม้อก็ได้สุกปะ เพื่อนมันทำที่ทำไว้นะ เออ
ไม่รู้ว่าตอนเล่นฟอร์เรนกินแต่พวกเนื้อคน
เนื้อคน เนื้อคนใส่หม้อไง
ต้องหาอาหารเพิ่มว่ะ
ตัดแล้วฟอเรส
นะครับปืน
มันยังมีมอนอยู่เลยไม่ใช่หรอเนี่ยมันยิงอะไรเนี่ย
ในหม้ออยู่ไหน
เอ้ยแล้วกูจะเก็บศพมันไว้ทำไมวะศพมันทำอะไรได้วะ
เอาไปเผาเชื้อเพลิงไง
เผานั่นแหละ
เด็กเหรอ
โอ้โหโหดร้ายว่ะ
ไอเจพูดอะไรนะ
หม้ออยู่ไหน
อ๋อ
ไม่งเอาหม้อไว้หลังนี้มั้ง <laughs> มึงต้องปีนขึ้นมา
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ไหนกูใส่ไปละ
มึงซูมเมาส์ออกมึงซูมเมาส์ออกเออมึงก็หยิบกด
มันทำวะ
E หยิบหม้อ
แล้วแม่งเอ้ยใครก็สรรหาแล้วติดตั้งวะ
อันนี้เขาเป็นสูตรไงกูเห็นแบบทุกช่อง
เพราะเนื้อมัน
ทุกช้อนน้องๆหนู
อ๋อ
จะตกไปเรื่อยใช่ปะล่ะ
เนื้อมันจะไหล
ๆเออ
เฮ้ยกูใส่เนื้อนะเว้ยมึงหยิบไปแดกกันนะ
ลงใช่ไหม
ช้อนน้องหนูๆอ่ะ
ใครอ่ะ
มึงไง
โอ้สตองแอคตัดดิ
กูยังไม่ได้กินเลย
ทำนะ
ก็มึงอะมึงอยู
ทำเป็นนักตัดไม้เร็ว่
ข้างบนเมื่อกี้
ไม่แต่กูยังไม่ได้กินเลย
เป็นนักตัดไม้เร็ว เอาแล้วเอา
ไอ้ยี่มึง
เนี่ย
ตัวอย่างเงี้ย
วงแตกวงแตกพอซุป
กูยังเห็นเนื้อกูยังเห็นซุปอยู่เลย
วงแตกพอซุปถ้วยเดียว
เฮ้ยมึงซุปเมื่อกี้กูทำไม
วงแตกพอซุปถ้วยเดียวเอา
กูไม่เอาไปจริง
วงแตกพอซุปถ้วยเดียวเผาใหม่ดีไม่เป็นไรหรอกโอ้โหแม่งเนื้อเต็มบ้านเลย
นี่คือโดนกล่าวหาครับ